เอออย่างนี้เนี่ยกำลังดี วนมาวนมา
หายเลยเว้ย
นั่น โอ้โห
โอ้
นี่ครับเครื่องตัดหญ้านะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆแปลงไปแล้วครับสุดยอด
เฮ้ย ไอ้นี่มันโอ้ยเฮียหลุดเลย ไอ้สัสไม่ได้หยอดกาวนี่ว่าแล้วต้องหลุด
เห็นกันจะจะนี่คือหัวเทียนนะครับเนี่ย น้ำมันเบนซิน ของจริงครับโอ้โห กระบูแปลงใส่คันเร่งพร้อม หมดไปแค่ห้าร้อยเองครับสำหรับแปลงคันนี้
อ่า